five Minute Podcast Improve Every Minute brought to you by
รู้ใจประกันออนไลน์ ให้คุณประหยัดเบี้ยสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คราคาประกันฟรีใน หกสิบ วิ รู้ใจกว่า ประหยัดกว่า สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความมาจาก Fast Company นะครับ ชื่อว่า Leaders Your Employees Are Burning Out Try These Four Strategies นะครับ เขาไป สำรวจนะฮะ Gallup นะฮะไปสำรวจมาช่วงปลายปีเนี่ยแหละปลายปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Employee Engagement เนี่ยนะฮะต่ำที่สุดในรอบ สิบ ปี นะครับ คือมันมีหลายเรื่องนะฮะคือมันมาจากเรื่องของโควิดด้วยนะครับแล้วก็มันมาจากเรื่องว่า หลายคนรู้สึกว่า ไม่ไม่เชื่อมต่อกับงานของตัวเองนะฮะอาจจะเป็นความกังวลเรื่องโควิดผสมกับการ work from home อะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันดูแบบแย่ไปหมดเลยคือ engagement แย่นะครับที่พอ engagement แย่เนี่ยแน่นอนการทำงานมันก็แย่ไปด้วย นะดังนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่า ใน ฐานะที่ เอ่อเป็นหัวหน้าทีมหรืออะไรแบบนี้เนี่ยเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับทาง Gallup เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็มีกลยุทธ์ง่ายๆแค่สี่อันเองนะฮะที่ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำอันนี้ให้เกิดขึ้นในที่ทำงานได้นะฮะทีมของเราก็จะมีโอกาสที่จะ burnout น้อยลงนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ basic มากๆเลยนะฮะแต่คนอาจจะไม่ค่อยได้ถามกันคือว่าให้พนักงานทุกคนเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เพียงพอต่องานที่จะทำให้เขาสำเร็จได้เช่นคอมพิวเตอร์ต้องเร็วพอสมมุตินะฮะประมาณนี้นะฮะหรือว่าการทำงานมันมีอะไรที่มันจะต้องเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะ ต้องให้เขามีนะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราก็อาจจะนึกได้ว่าถ้าเกิดว่าเรา work from home นานๆอย่างเงี้ยนะฮะเก้าอี้อะไรเงี้ยก็อาจจะสำคัญหรือแม้แต่อินเทอร์เน็ตหรือแม้แต่อะไรก็ตามที่เราพอจะนึกออกนะหรือว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเราทำงานแบบไฮบริดนะเข้าออฟฟิศบ้างเนี่ยทำยังไงทีมถึงจะมี เอ่อเหมือนกับ เหมือนช่องทางการสื่อสารที่เพียงพออะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่สองเขาบอกว่า communication is key นะฮะคือการสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเขาบอกว่ามันเป็นธรรมชาติมากเลยที่การสื่อสารเนี่ยคนพูดเนี่ยคิดว่าคนฟังเนี่ยจะสามารถรับสารได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มักจะพูดรอบเดียวด้วยเพราะว่าปกติพวกหัวหน้าก็จะยุ่งๆใช่ไหมอาจจะส่งอีเมลหรือว่าพูดในที่ประชุมก็เอ้ยคนทุกคนก็อยู่นี่มาก็น่าจะเข้าใจแล้วในความเป็นจริงเนี่ยคนจำนวนมากเนี่ยไม่เข้าใจหรือหรือสารเนี่ยมันตกหล่นไประหว่างทาง นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าการคิดกลยุทธ์เรื่องการสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆนะครับ ซึ่งนี้เองเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันทำยากเหมือนกันนะหมายถึงว่านี่พูดในฐานะคนที่เป็นต้องสื่อสารกับทีมงาน รู้สึกว่ามันทำยากเหมือนกันเพราะว่าเราก็ เราคิดว่าพูดแล้วอะนะแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากฟังเขาไม่ฟังนะคือบางทีเนี่ย เอาแค่ว่าคนนั้นสมมติว่าวันนั้นเขาบังเอิญไม่ได้มาประชุมด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะไปเจอลูกค้าข้างนอกเขาอาจจะลาป่วยหรืออะไรอย่างงี้เนี่ย เราก็จะคิดว่าอ่ะงั้นก็อ่าน minute of meeting เอาสินะทุกอย่างก็อยู่ในนั้นหมดแล้วเนี่ยนะฮะ จริงๆแค่นี้ไม่พอนะคืออาจจะต้องหากระบวนการที่จะสื่อสารเขาอีก หรือว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราก็อ่านวิดีโอไว้แล้วสมัยนี้อ่านวิดีโอกับประชุมด้วยก็เราไปนั่งฟังดูอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องมีวิธีที่ที่เราคิดขึ้นมานะครับเช่นถ้าเรื่องมันสำคัญและเกี่ยวข้องเขาจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเดินบอกเขาด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งหรือว่าส่งข้อความส่วนตัวไปหาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่สามเขาบอกว่าดูแล manager หรือว่าหัวหน้าทีมที่รองลงมาจากคุณให้ดีๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแรงของการ burnout เนี่ยมันมักจะมาแรงที่สุดเนี่ยตรง mid level manager ไม่ไม่ไม่ใช่ระดับ top หรอกอาจจะไม่ใช่ระดับล่างแต่ว่าตรงกลางๆเนี่ยมักจะเป็นที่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 น่ากลัว burnout มากที่สุดเพราะว่ามันรับแรงปะทะจากทั้งสองด้านนะฮะก็ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนที่ลำบากนิดนึงนะครับแล้วข้อที่สี่คือเขาบอกว่า go beyond engagement นะฮะเขาบอกว่าเนื่องจากว่าตอนนี้การทำงานเรางานกับกับชีวิตมันมันรวมเข้าด้วยกันตั้งแต่โควิดนะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องมองเป็นภาพรวมไม่ใช่แค่ว่าเวลางานแต่เวลานอกเวลางานแต่ว่ามองเป็นชีวิตโดยรวมทั้งหมดนะครับทั้งเรื่องสังคมเรื่องการเงินเรื่องแม้แต่กระทั่งสุขภาพของพวกเขานะฮะเราให้รู้สึกว่าเออทำยังไงให้เขามีชีวิตองค์รวมที่ดีขึ้นถ้าคิดแบบภาพแบบนี้เนี่ยก็อาจจะช่วยได้มากขึ้นนะครับนี่คือสี่ข้อจากแกลลอปซึ่งผมยอมรับเลยว่าไม่ง่ายนะฮะอันนี้ถือถือ ทำยากนะครับ แต่ว่าช่วงเวลาช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่สำคัญที่จะต้องพิจารณาเรื่องนี้ให้ดีๆเพราะว่า เนี่ยนะฮะช่วงที่มันยากลำบากนี่แหละมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คนจดจำอะไรได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำดีกับทีมของเราทำดีกับองค์กรเราเขาก็จะจำได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by.
รู้ใจประกันออนไลน์ให้คุณปรับแต่งแผนประกันได้ตามใจซื้อง่ายในสามนาทีปรับแต่งแผนที่เหมาะกับคุณได้เลยที่รู้ใจ ดอท คอม